ในโอกาสต่อไปก็ให้ฝึก สมาธิ สมาธิความตั้งใจมั่น ในอริยมรรคมี องค์แปดหรือว่าทางเพื่อความ พ้นทุกข์ ประกอบไปด้วยองค์แปดประการที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเทศในวัน อาสาฬหะปุรณมีบูชา พระอัญญาโกณฑัญญะท่านได้รู้ธรรมเห็นธรรมในครั้งแรก เป็นพระโสดาบัน คำว่าพระโสดาบันนั้น คือผู้ที่ได้เห็นธรรม เห็นสภาวะธรรม เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละ มันไม่ใช่ ตัวตน ของเรา อันนี้ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเพียงความเห็น นะความเห็นก่อนยังไม่ได้บรรลุธรรม ถ้าบรรลุถึงธรรมแล้วก็คือแจ้งชัดไปทุกอย่าง พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ในการเห็นธรรมนี้ เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ว่ามันไม่มีจริงๆแต่ว่ายังถืออยู่ ยังไม่หมด ความโลภโกรธหลงยังไม่หมด แต่ว่าอย่างน้อยก็เข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างมันไม่ใช่ของเรา ก็พยายามปฏิบัติ ต่อไปอีก ให้เห็นชัดเข้าไปอีกอย่างนี้ จนได้บรรลุธรรม จากระยะเวลาที่เห็นธรรมแล้วไปสู่การบรรลุธรรมนั้น มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่มีชาติที่แปดหลวงพ่อชาบอกไม่มีชาติที่แปด เราจะได้ยินกันว่า มาเกิดเพียงเจ็ดชาติ แต่หลวงพ่อชาก็พูดเป็นคำคมว่าไม่มีชาติที่แปดก็เกิดเพียงเจ็ดชาตินั่นเอง ก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ มีแต่ความบรมสุขในนิพพาน ซึ่งทุกคนก็ ซึ่งทุกคนก็ต้องการความสุขไม่ต้องการความทุกข์ นั่นเองแต่การเวียนว่ายตายเกิดนี่มันยังมีความทุกข์อยู่ จะเกิดเป็นอะไรก็ยังมีทุกข์อยู่แม้เกิดสูงขึ้นไปเป็นเทวดา อาศัยพลังคุณงามความดีหรือว่าบุญกุศล ก็ทำให้เราเกิดเป็นเทวดาแต่ก็ยังมีความทุกข์เพราะต้องเวียนว่ายตายเกิดลงมาเป็นมนุษย์อีก ไปเป็นพรหม เข้าฌาน มีความสุขในฌานสมาบัติ แต่เมื่อหมดกำลังฌานมาแล้วก็ มาเกิดเป็นเทวดามาเป็น มนุษย์อีกอะ แต่ถ้าผู้ที่สร้างบารมีมามากแล้วเช่นท่านอนาถบิณฑกเศรษฐี หรือพระแม่วิสาขามหาวสิกา ท่านก็เป็นพระโสดาบันมาแล้ว นะ ในสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆพอมาในชาตินี้ ท่านก็ ได้มาเข้าใจในธรรมะอย่างลึกซึ้งอีก แต่ท่านก็อธิษฐานไว้ขอได้อุปถากพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ท่านก็มีคติของท่าน เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ไปเป็นเทวดา จากเทวดาก็เป็นมนุษย์ หรือพระสาวกสาวิกาผู้หญิงผู้ชายก็ตาม เป็นภิกษุภิกษุณี ก็ได้อธิษฐานจิตในความดีที่ทำจะเกิดระหว่างมนุษย์กับเทวดา จากพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนจนมาถึงพระพุทธเจ้าของเรา อันนี้นับว่าท่านมีบุญบารมีมากแล้วนั่นเอง ซึ่งท่านเหล่านี้ท่านก็ต้องทำบารมีของท่านจนเต็ม เรียกว่า ตั้งแต่ทาน การให้หรือศีล หรือการบำเพ็ญปฏิบัติสมาธิ พัฒนาสู่ปัญญา แต่ถ้าเราจะปฏิบัติเอาแต่ปัญญาอย่างเดียว ทำสมาธิแล้วมุ่งปัญญาอย่างเดียวนั้นมันก็คงบารมีก็คงยังไม่พร้อมเท่าไหร่ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยาก เพราะในการเดินทางไกลในวัฏสงสาร ถ้าเราไม่มี เสบียงอาหารไปเราก็คงจะยากลำบาก เพราะฉะนั้นทานนี้ก็เปรียบเหมือนกับเสบียง ในการเดินทาง เมื่อเรามีความทุกข์มากเกินไป แล้วก็ไม่มีปัญญาแล้วก็จะปฏิบัติทำได้ยาก แล้วเราก็มาดูว่าในทุกๆศาสนาเนี่ยก็ต้องมีทั้งเปลือกทั้งกระพี้ทั้งแก่น ยังจะสามารถรักษาคุณภาพของพระศาสนาไว้ได้นาน ศาสดาผู้ตั้งศาสนาทั้งหลายก็เห็นแล้วว่า ผู้จะนับถือทั้งหลายไม่ใช่มีแต่คนที่มีความรู้ความฉลาด อย่างเดียว เรียกว่า ความสามารถของคนเราหรือบุญบารมีนั้นก็แตกต่างกันไป มีทั้งคนที่ฉลาดน้อยฉลาดมาก คนที่ยังไม่ค่อยฉลาดมากนั้นก็ต้องสอนตื้นๆซะก่อน แล้วก็ค่อยฉลาดขึ้นไปตามระดับ เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปจนถึงขั้นปัญญา ส่วนคนมีปัญญาจะสอนอย่างไรก็เข้าใจชัด แต่สอนให้ละตัวละตน ละความเห็นแก่ตัว ก็สามารถทำได้ก็รู้จักมีศรัทธาไม่ก็ต้องไม่ต้องบอกมากเรียนรู้เร็ว อันนี้ก็เรียกว่าเขาเคยทำบุญบารมีทำทานมาแล้วเสียสละมาแล้วนั่นเอง จึงรู้ว่าอะไรที่เป็นสาระเป็นแก่นสารของเรา อะไรที่ไม่เป็นสาระ อย่างทรัพย์สินสิ่งของทั้งหลาย มันก็เป็นของกลางที่อยู่ในโลกนี้แหละ บางคนใดที่ได้มาแล้วก็จะเปลี่ยนไป ให้มันมีประโยชน์ขึ้นมามากกว่าเก่าด้วยการเสียสละแบ่งปัน เท่าที่เราจะพอทำได้ไม่เดือดร้อน ไม่เบียดเบียนตนเองและก็ครอบครัว ไม่ใช่ทำไปแล้วเราก็เกิดความขัดสนไปหวังเอาบุญ ข้างหน้า อันนี้เราไม่เข้าใจความหมาย บุญนั่นก็เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ทำบุญแล้วจิตใจไม่สบาย แล้วกลับไปเอาบุญข้างหน้า มันจะไปได้ที่ไหนล่ะ ปัจจุบันก็ต้องให้มีความสุขในการกระทำ ทรัพย์ที่เราได้มาพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราแบ่ง ออกไปหลายๆส่วน ส่วนหนึ่งก็ต้องเลี้ยงชีวิตของเราเลี้ยง ลูกเราหลานเราสงเคราะห์ญาติ เก็บเอาไว้ในยาม ป่วยไข้รักษาตัวของเรา ตลอดจนว่าเราก็ต้องแบ่งอีกส่วนหนึ่ง เอาไว้ในการ สร้างธุรกิจการงานของเรา อีกส่วนก็ทำบุญบ้าง แต่ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ไปทั้งหมด โดยที่ไม่มีปัญญา อันนี้เราไม่เข้าใจ แต่ผู้ที่มีปัญญาแล้วก็เข้าใจด้านเรื่องนี้ได้อย่างลึกซึ้งทีเดียว การที่ได้ทรัพย์มาแล้วเห็นว่าไม่เป็นแก่นสารอะไรนั้นก็เราก็ต้องมาสร้าง ความดีเอาไว้บ้าง นี่คือ ทรัพย์คือการให้ทาน ทรัพย์การให้ทานหรือศีลหรือว่าประเพณีต่างๆเนี่ย ถ้าเรา ทำอย่างถูกต้องแล้วก็เอาเป็นระดับที่ว่า เริ่มต้นนั่นเองตั้งแต่ต้นไม้ต้นหนึ่ง มีทั้ง ใบไม้ มีทั้งเปลือกไม้ มีทั้งกระพี้มีทั้งแก่น ถ้าพูดถึงว่าการทำบุญให้ทานการเสียสละความเห็นแก่ตัวท่านเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าเป็นใบไม้ แต่เรามาดูว่า ถ้าต้นไม้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ มีกระพี้ มีแก่นมีเปลือก แล้วก็มีใบ ถ้าใบไม้มันร่วงหล่นลงไปหมด เราก็จะมองเห็นว่าต้นไม้นี้ก็ไม่สมบูรณ์แล้ว แล้วถ้าก็ไม่มีใบใหม่ที่จะงอกขึ้นมา ต้นไม้นี่ก็จะอยู่ไม่ได้ เพราะการสังเคราะห์อาหาร ก็ต้องอาศัยใบไม้ อาศัยแสงแดดที่เข้ามาทำปฏิกิริยากัน จะว่าไม่สำคัญก็ไม่ได้ อย่างภูเขาที่วัดเราอย่างนี้แหละ ใบไม้มันก็เขียวชอุ่มไปหมด ก็ดูแล้วก็มีความสดชื่นใจ แล้วก็ได้ร่มเงา ถ้าต้นไม้ไม่มีใบเราก็ไม่สามารถจะมีร่มเงาได้ <coughs> อาศัยพักร้อนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถึงว่าระดับทานบารมี ก็มีความสำคัญของเขาอย่างมากทีเดียว แต่ก็ต้องเข้าใจว่าการปฏิบัติที่จะ ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกก็ในเรื่องของ แสวงหาไปสู่แก่นไม้ ซึ่งเราก็จะพบถึงเรื่องของเปลือกของต้นไม้ เปลือกของต้นไม้นี่ก็ เท่ากับระดับของศีล แต่ว่า ถ้าต้นไม้ ไม่มีเปลือกแล้วก็มันจะอยู่ไม่ได้ เอาแต่แก่นเอาแต่กระพี้ก็ไม่ได้ ก็ต้องมี เปลือกที่หุ้มห่ออยู่เก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ เพราะฉะนั้นน่ะ ศาสนาหรือพิธีกรรมต่างๆเนี่ย ทำให้จิตเราเบิกบานได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้เกิดปิติอิ่มใจได้ ในทานในศีล เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจซึ่งกันและกันให้มีความแช่มชื่นเบิกบาน ขึ้นมา การสร้างความดีของเรา มันก็เป็นไปตามระดับ พระยสะ กุลบุตรท่าน ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือแม้ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีได้ฟัง ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเทศเรื่องของการให้ทาน อานิสงส์ของการทำบุญทำทานซึ่งพวกเราก็ทำกันอยู่เป็นประจำ ผู้ที่มีศรัทธาและทำเป็นประจำและปรารถนาจะทำอีก จิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ทำสิ่งนี้แล้วก็อยากจะทำสิ่งนั้นอีก มีอะไรผมได้ทำบุญบ้าง ทำบารมีบ้างอย่างนี้ก็เรียกว่าอานิสงส์แห่งการ กระทำความดีเขาเห็นประจักษ์ในจิตใจมีความเบิกบาน จิตในใจแม้ว่าจะทำไม่ได้มาก ทำหนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทสามร้อยห้าร้อยบาทก็ทำทีละน้อย แต่ก็ มีความสุขใจอิ่มใจในการทำบุญทำทานนั้นนี่อานิสงส์แห่งการให้ มันเต็มหัวใจแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็จะพัฒนาสู่ในเรื่องของศีล เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เราทำได้ สบายสบาย ทำจนเป็นนิสัยปัจจัยของเราก็พัฒนาเรื่องของศีล ศีลห้า ในวันที่เราหยุดแล้วเรามีเวลา ต่อมาเราก็อาจจะเพิ่มวันขึ้นมา จนสามารถคิดว่าตั้งใจที่จะรักษาศีลห้าได้ ให้ครบถ้วน อาจจะมี บกพร่องไปมั่งก็เป็นธรรมดาในบางวัน แต่ว่าเราก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร เราไม่ได้มุ่งร้ายใคร นะ บางคนก็มีบ้างนะในแต่ละข้อ แต่ก็ตั้งใจในการสร้างความดี และก็ไม่เบียดเบียนตน ไม่เบียดเบียนคนอื่น มีแต่ทานการให้อย่างเดียว มีแต่การที่รักษาระมัดระวังจิตใจทางกายและวาจาไม่เบียดเบียน แม้ว่าจะสามารถทำได้ แต่ว่าต้องอดทน แม้ว่ามีปัญญาจะโต้ตอบได้ แต่ก็อดทนที่จะไม่ทำอย่างนั้น อันนี้ก็แต่ว่าทำได้ยากเหมือนกัน ยิ่งถ้าเรามี อำนาจมีบารมี เช่นเจ้านาย ต้องมีความอดทนกับลูกน้อง ถ้าลูกน้องเขาโต้เถียงเจ้านายก็ชนะอยู่แล้ว แต่เจ้านายก็ไม่ทำอย่างนั้น ผู้มีอำนาจก็ไม่ทำอย่างนั้น ก็ต้องอดทนมากกว่า ลูกน้องตัวเอง อย่างนี้เป็นต้น แล้วเมื่อพวกเรามีทานอย่างนี้แล้วก็มีศีล เปรียบเหมือนต้นไม้ก็มี ใบหนา มีเปลือกที่ สมบูรณ์บริบูรณ์ รักษากระพี้รักษาแก่นเอาไว้ได้ แต่เราก็เห็นนะว่าการที่เรามีศีลนั้น แต่จิตใจมันยังหวัดแกว่ง บางทีมันก็คิดดีบ้างไม่ดีบ้าง มีความโกรธก็มีความพยาบาท โกรธมาแล้ว กันนานๆนะทุกคนทุกดวงจิตนี่แหละ มีความโกรธแล้วก็ฝังใจกันมา นี่เรียกว่า กิเลสให้เกิดกรรมเกิดวิบากกรรมขึ้นมาในจิตใจ มันจะคอยพยาบาทขึ้นมาเป็นครั้งคราว แต่มันยังฝังอยู่ในจิตใจอยู่ เราก็ให้อภัยเหมือนกัน ให้อภัยทาน ซึ่งทำได้ยากกว่าทานภายนอก อันนี้ทานภายใน อภัยทานถ้าเราให้ได้แล้วเนี่ย การเข้าสมาธิ มีปิติ การข่มกิเลสเอาไว้ มันทำได้ง่ายขึ้น บางครั้งเรานั่งสมาธิเราก็ทำได้ แต่เจอคนที่ไม่ชอบใจ มันก็ กิเลสมันก็ฟุ้งขึ้นมาอีกแล้ว มันมีความโกรธเกิดขึ้น มีความไม่ยอม คนนี้ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ทำไมจะมาชอบข่มฉัน ชอบดูถูกฉัน ชอบนินทาฉัน ต่อหน้าอย่างขนาดนี้ ลับหลังจะขนาดไหน เราก็เกิดความ ไม่ชอบใจ ขึ้นมา แต่นั่งสมาธิก็แผ่เมตตาได้ ให้อภัยได้ แต่มาเจอกันทีไร กิเลสมันก็เกิดขึ้นทุกที ก็พยายามฝึก อาจจะเป็นเพราะความเห็นของเราไม่ถูกก็ได้ คิดว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ แต่ก็พยายามฝึก พยายามฝืนกิเลสไป ในที่สุดแล้วก็ จิตใจเราสงบ เป็นสมาธิถึงจะข่มกิเลสเอาไว้ได้ ถึงจะมาพิจารณาถอดถอน ความพยาบาทในใจของเราเห็นว่ามันไม่มีตัวเขาหรือตัวเรา อย่างเราพิจารณานั่นแหละ อาจจะมองคนที่เราไม่ชอบเป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติสนิทมิตรสหาย หรือว่าชาติก่อนๆนี้เขาอาจจะเคยเป็นญาติกันมากับเราก็ได้ หรือเราก็อาจจะเคยทำอะไรให้เขาไม่ชอบใจมาก็ได้ ชาตินี้เขาถึงไม่ชอบเรา เราก็ มาใช้กรรมกันไปขอให้มันหมดเวรกันไป เราก็ไม่พยาบาทปองร้าย อันนี้เป็นการให้อภัยทานซึ่งทำได้ยากขึ้น แต่เราทำได้ อารมณ์ที่โกรธหรือพยาบาทมันจะไม่มาขัดขวางเรื่องสมาธิ หรืออารมณ์ที่เรายินดีในสิ่งใดเกิดพิจารณาว่ามันก็ไม่แน่ไม่เที่ยง เห็นวัตถุสิ่งของที่มันสวยสดงดงามก็บอกมันไม่เที่ยง มันก็แปรปรวนไป มันไม่ได้ตั้งอยู่ ตลอดไป บ้านเมืองที่เราเคยเห็นสวยงาม บางทีโรคภัยไข้เจ็บระบาดเข้ามาก็ไม่มีใครจะเดินทางไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น หรือบ้านเมืองที่สวยงามมีสงครามมันก็ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ที่นั่น เพราะมันยากลำบาก มันไม่แน่ทั้งนั้นวัตถุสิ่งของข้างนอก เราก็พิจารณาไม่ติด เราเห็นร่างกายสวยสดงดงามเราก็คิดว่าร่างกายนี้มันงามก็จริง แต่ถ้าลมหายใจมันหมดแล้ว เราก็เห็นว่าทุกอย่างมันก็จะไม่งาม มันจะเปลี่ยนแปลงไป แตกสลายไป อยู่เสมอ เมื่อเราพิจารณาได้อย่างนี้ ก็พยายามกำราบจิตของเราที่มันฟุ้งซ่าน เป็นไปตามอารมณ์ที่เคยชิน ถ้าว่าความเคยชิน อวิชชาเป็นความเคยชิน ที่จะปรุงแต่งจิตใจของเราไปในเรื่องต่างๆ เรื่องอดีตที่มันนานมาแล้ว มันก็จะจำได้ก็จะปรุงแต่งไป คนนั้นชอบเรา คนนั้นชังเรา เรื่องอนาคตก็จะปรุงแต่งไป เรื่องเศรษฐกิจธุรกิจ เรื่องการบ้านการเมืองการทหารการสงครามเราก็ปรุงแต่งไปอีก แล้วก็ระมัดระวัง แต่ธรรมชาติมันก็มีการปรุงแต่งไปบ้าง แต่ถึงเวลาเจริญสมาธิ ก็ทำให้จิตสงบ เราก็วางไว้ในเวลานี้ แต่เวลาที่เราฝึกจิตของเราก็ทำจิตให้สงบ วางทุกอย่างเอาไว้ก่อน ในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนี้ พยายามฝึกไปอย่างนี้ อยู่เสมอ ในที่สุดแล้วก็สงบ จิตใจก็ เบิกบานใจ ว่าอิ่มใจสุขใจเป็นสมาธิ นี่เขาว่าเข้าไปสู่แก่นของต้นไม้ ต้นไม้มีทั้ง ดอกมีทั้งใบ มีทั้งเปลือกมีทั้งแก่น เราปฏิบัติสมาธิได้ เราก็เริ่มจะมองเห็น คุณประโยชน์ของสมาธิแล้ว ว่ามีความร่มเย็นมาก จิตใจของเราที่มันร้อนด้วยไฟ คือตัวโลภะโทสะโมหะ เมื่อเราเข้าสมาธิมันก็มีความเย็นจิตเย็นใจ ให้อภัยคนก็ง่าย คิดธรรมะอะไรก็ปลอดโปร่งโล่งใจไปหมดเลยเพราะมีความอิ่มใจ เข้ามาแทนเป็นบุญกุศลอย่างมาก และผู้ที่ฝึกสมาธิจึงท่านจึงเรียกว่ามีบุญมาก <coughs> เพราะทานก็ดีศีลก็ดีอานิสงส์ก็มีความสุข แต่คนที่ทำสมาธิได้ก็มีความสุข นะมากกว่า แต่คนที่ทำสมาธิได้อย่างนี้ก็เห็นแล้วว่าการทำทานนั้นทำได้ง่ายและรักษาศีลก็ทำได้สบายๆเพราะสมาธินี่มันยากกว่าก็ยังทำได้ เกิดความร่มเย็นเป็นสุขแก่จิตใจของเราเหมือนเรามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แล้วเราอยู่ในต้นใต้ต้นไม้ที่ร้อนๆก็มีความเย็น เออถ้าเรามีบ้านหลังหนึ่ง แม้อากาศจะร้อนมากอุณหภูมิมันสี่สิบองศาอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยเราไม่ได้อยู่กลางแดด หรืออยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่ใช่ต้นไม้ที่ไม่มีใบ เราก็ยังมีหลังคาที่จะไม่ให้ร้อนมากเกินไปนัก อย่างนี้เป็นต้น แต่เมื่อเราทำสมาธิไปแล้วเกิดความร่มเย็นเกิดความเย็นจิตเย็นใจอีก มันก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้านหลังนั้นที่มีความเย็นจะอยู่ในถ้ำหรืออยู่บ้านที่เป็นติด air condition เกิดความเย็นสบาย ในจิตที่เป็นสมาธิ ก็มีความปลอดโปร่งโล่งใจมีความแช่มชื่นเบิกบานขึ้นมาเป็นที่พักจิตของเรา ทั้งวันที่เราทำหน้าที่การงานมาเรารับรู้อารมณ์ เราต้องหาเลี้ยงชีวิตของเราหรือวัยเด็กก็เรียนหนังสือหนัก แต่ถ้าเราได้พักจิตในสมาธิหรือทำสมาธิได้บ้าง ก็เห็นว่ามันมีความสุขอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเราไม่เคยได้รับมาเลย ในชีวิตนี้ เป็นหนทางที่พ้นทุกข์ได้จริงได้ระดับหนึ่งละ นี่ก็จะเรียนรู้ให้มาเรื่องของปัญญาขึ้นมาได้ เพราะอานิสงส์แห่งการให้ทานรักษาศีลมีความสุขสงบ แต่ความสุขสงบนี้ก็มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย จึงเห็นว่าควรจะต้องมาฝึกสมาธิแล้ว เพราะจิตที่มันปรุงแต่งมันวุ่นวายนะไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั้น มันยังไม่สงบจิต เมื่อเรา มาฝึกสมาธิได้บ้างก็จะรักษาใจได้ สิ่งที่เราเคยมีมันพัดพรากจากกันไปความทุกข์มันก็น้อยลงเพราะมีสติปัญญา หลวงพ่อชาก็เคยเทศให้ฟังว่าสมัยก่อนท่านมาอยู่วัดบ้านก่อนนอกห่างจากวัดป่าปงสามกิโล คนในบ้านนั้นเวลามีใครตายขึ้นมาก็มีแต่ความโศกความเศร้า กันทั้งหมู่บ้านเลย ต่อมาท่านก็เทศให้ฟังสอนได้แล้วสอนธรรมะให้ คนทั้งหมู่บ้านเมื่อมีคนตายญาติสนิทมิตรสหายตายเขาก็ถือว่าเป็นธรรมดา เนี่ยเขาเข้าใจธรรมะ ได้ระดับหนึ่งถือว่าเป็นธรรมดาเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นธรรมดาอย่างนี้ก็ได้เรียกเข้าใจธรรมะเห็นธรรมะ ได้ระดับหนึ่งทีเดียว นี่ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสและการฟังธรรมการพิจารณาธรรมก็ย่อมเกิดปัญญาเกิดบุญกุศลขึ้นมาอย่างมาก ทำให้สมาธิของเราพัฒนาขึ้นปัญญารู้เห็น ตามเป็นจริงขึ้นมา เมื่อเราทำสมาธิได้ดีพิจารณาเห็นรูปเห็นนามมันเปลี่ยนแปลงไป เราก็ว่าช่างมันเถอะนะ มีความโกรธก็ช่างเถอะ มีความโลภโกรธหลงก็ช่างเถอะ เป็นธรรมดาอย่างนี้เองทุกดวงจิตก็ปรารถนาความสุขไม่ต้องการความทุกข์ มองเห็น สิ่งที่ ทำให้คนของเราเกิดโลภเกิดหลงนั่นน่ะ ทุกดวงจิตนั้นมันไม่ใช่ตัวตนน่ะมันเป็น ความหลงในจิตของแต่ละคนจิตนั้นมาเป็นธาตุ ของกิเลสมันไม่มีตัวตนอะไร ถ้าเรามองอย่างนี้ได้ทั้งจิตเขาจิตเราแล้ว ก็เหมือนกัน เกิดมาร่วมโลกเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันอย่าไปโกรธอย่าไปพยาบาทอย่าไปทำร้าย ถ้าทุกคนมีเมตตาตั้งในศีลอย่างนี้โลกนี้ก็มีความสุขความสงบ แต่เราก็ให้ทุกคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ แม้ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ห้ามคนทั้งหมดไม่ได้หรอก นะคนที่มีศรัทธามีความเชื่อพระองค์ก็ปฏิบัติ แล้วก็พ้นทุกข์ได้ ก็จะพ้นทุกข์ได้ นะเพราะฉะนั้นนะพวกเหล่านี้ให้ตั้งเข้าใจว่าพุทธศาสนา มีทั้ง ใบไม้มีทั้ง เปลือกไม้มีทั้งกระพี้ไม้มีทั้งแก่นไม้ นั่นเองเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็มีความสำคัญทั้งนั้น การทำบุญทำทานการสมาทานศีล การทำสมาธิ ยิ่งมีบุญอย่างมากก็พยายามปฏิบัติกัน ไม่ใช่ฉันทำทานแล้วก็พอแล้ว เราก็ต้องพัฒนาขึ้นไปมีศีลมีศีลพอแล้วต้องพัฒนาเรื่องของสมาธิ ทำกุศลให้ถึงรอบทำสมาธิ ฉันพอแล้วฉันไม่วิปัสสนาเราก็ต้องเรียนรู้เอาไว้ก่อน ซึ่งเราจะสร้างบุญบารมียังไม่ต้องการเห็นธรรม แต่ก็ต้องฝึกเรื่องวิปัสสนาไว้ก่อนเหมือนกัน จนแคล่วคล่องว่องไวในวิปัสสนานั้น แต่ว่าจิตอาจจะยังไม่ได้รวมศีลสมาธิปัญญายังไม่ได้รวมที่จะละกิเลส แต่ถ้ารวมขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็สามารถสำเร็จได้ ในที่นั่งเดียวเลยหรือฟังธรรมพระพุทธเจ้าครั้งเดียวก็ได้เลย เราก็ต้อง สร้างสมอบรมบุญบารมีไว้ นะเพราะฉะนั้น คนเราก็แตกต่างกันบุญวาสนาบางคนก็ทำทานพอประมาณบางคนก็มีกำลังบารมี ทำได้มากๆก็เหมือนต้นไม้ที่มีร่มใหญ่ใบหนามีกิ่งก้านสาขากว้างขวางทีเดียวทั้งนกทั้งสัตว์ก็ดีทั้งคนก็มาอาศัยในต้นไม้นั้นได้ เออบางคนต้นไม้ใหญ่มากๆนะ คนก็ไปมีโพรงด้วยคนก็ไปอาศัยอยู่ได้นะสร้างครอบครัวก็ได้อาตมาไปเห็นที่ประเทศ ออสเตรเลียมาแล้วเมืองแอดิเลด มีต้นไม้ต้นหนึ่งใหญ่มากสมัยนั้นยังไม่มีบ้านจะอยู่ ครอบครัวนั้นอพยพมา จากประเทศอื่น ก็เข้าไปอยู่ในประเทศออสเตรเลียรัฐเมล แอดิเลดนั่นแหละ ก็มีลูกมีหลานมีอะไร มากมายเลยเขามีวันรวมญาติด้วย อันนี้ก็เห็นได้ว่า ต้นไม้ใหญ่ที่มีร่มมีเงา ทำให้คนอาศัยอยู่ก็ได้สัตว์จำนวนมากอาศัยอยู่ก็ได้ เพื่อให้เราได้สร้างความดีสร้างทานกันให้เป็นนิสัยประจำรักษาศีลให้เป็นนิสัยประจำของเราเป็นบุญที่ทำประจำและภาวนาแม้เราจะมีปัญญาโต้ตอบแม้ว่าเราจะมีปัญญา ที่จะต่อสู้ได้ แต่ว่าเราไม่ทำเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีปัญญา คนมารังแกท่านยังไงท่านก็อุเบกขาไว้ท่านก็วางเฉยไว้ขันติไว้ หรือใครจะมาฆ่าท่านบางทีท่านก็ต้องแผ่เมตตาให้อีกไม่ถือโกรธไม่ถือพยาบาท อันนี้เราก็นำพระพุทธเจ้าประวัติของท่านน่ะ มาเป็นคติเตือนใจของเราและประพฤติปฏิบัติ พัฒนาใจของเรา อย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งชาตินี้ชาติหน้า ไม่ช้าไม่นานเราก็จะได้เห็นธรรมกันทุกๆท่านเจริญพร